ในหน้านี้เป็นข้อที่2นะครับ เปรียบเทียบเหมือนเดิมครับ เปรียบเทียบปริมาตรและความจุของภาชนะ เพราะข้อตอนนี้จะมีรูปให้อยู่3รูป นะครับ มีความจุนะครับ เราจะต้องเอาทำการเอาความจุตรงนี้มาทำการเปรียบเทียบครับ เขาถามเห็นไหมมากน้อยตรงนี้นะครับ เรียงลำดับจากมากไปน้อยนี่ ฉะนั้น เราจะต้องรู้ความจุของถังแต่ละตัว แต่ว่าให้มาเป็นลิตรบ้าง เป็นมิลลิลิตรบ้าง เป็นทั้งลิตร เป็นทั้งมิลลิลิตรบ้าง ต้องแปลงให้อยู่ในหน่วยเดียวกัน แปลงง่ายก็น่าจะแปลงให้กลายเป็นมิลลิลิตรดีกว่าเนาะ ถ้ามิลลิลิตรเนี่ย 20 ลิตร มันก็คือเอาไปคูณพันนะครับ คูณพันก็จะกลายเป็นมิลลิลิตร ตรงนี้ก็จะได้ 20,000 มิลลิลิตร ถังน้ำถัง B นี่ได้ 15,800 มันรู้ขนาดละ ไม่ต้องละ ถัง C นะครับ มีน้ำอยู่ 18 ลิตร 400 มิลลิลิตร ฉะนั้นเราจะแปลงที่ 18 ลิตรก่อนครับ เอาไปคูณที่ 1,000 คูณที่ 1,000 18 ลิตร ก็จะได้อยู่ที่ 18,000 มิลลิลิตรนะครับ เอาไปบวกด้วย 400 ด้วยนะ เพราะว่าเขาห้อยเอาไว้นะครับ มี 400 มิลลิลิตรอยู่ต้องรวมกันเข้าไปครับ ก็จะได้ 18,400 มิลลิลิตรนะครับ ทีนี้เรารู้ความจุเป็นมิลลิลิตรทั้ง 3 ตัวแล้วเราก็จะเอาไปเปรียบเทียบได้แล้วครับ ตัวที่ มากที่สุดตามที่โจทย์ถามนะครับ น้ำในถังอะไรมากที่สุดครับ ถัง A ตอบได้นะครับ ถัง A มากที่สุด และน้ำในถังอะไรน้อยที่สุดครับ เห็นไหม เห็นคำว่าน้อยที่สุดนะครับ น้อยที่สุดก็คือ 15,800 นั่นก็คือถัง B ครับ ทีนี้มาเรียงลำดับครับ เขาให้เรียงลำดับในบรรทัดนี้ เรียงแบบอะไรครับ มากไปน้อย ฉะนั้นอะไรมากที่สุดครับ A ต่อมาก็คือ C นะครับ และสุดท้ายคือ B ครับ เพราะเราได้มาตั้งแต่แรกแล้วนี่ A มากที่สุด B น้อยที่สุด ฉะนั้น C ต้องอยู่ตรงกลางแน่นอน เสร็จแล้วข้อที่ 1 แค่นี้เองครับ มาดูข้อที่ 2 กันครับ มีอยู่ 3 ขวด ทำอะไรเอ่ย ขวดฟ้าขวดเขียวขวดแดงนะครับ มีความจุอยู่ 3 ความจุ ก็ทำเหมือนเดิมกับข้อข้างบนนะครับ เรียงมากที่สุด ขอโทษที ต้องถามว่าอะไรมากที่สุด ถามว่าอะไรน้อยที่สุด แล้วก็เรียงจากน้อยไปมาก คราวนี้น้อยไปมากครับ ก็ทำให้ เราจะทำให้ลิตรเป็นมิลลิลิตรก่อนนะครับ เอาไปคูณที่ 1,000 เนาะ ได้ 3,000 ใช้วิธีการแปลงลิตรเป็นมิลลิลิตรเพราะว่ามันคูณอะไรก็คือเพิ่มศูนย์เข้าไปนะครับมันง่ายดีนะครับ 2,000 นะครับเพราะว่าตรงขอโทษทีอันนี้ต้องเป็นพัน เราคูณพันเข้าไปกลายเป็น 2,000 แล้วก็บวกด้วย350ก็จะได้เท่ากับ 2,350 มิลลิลิตร เป็น ml นะครับเป็นมิลลิลิตร ภาษาไทยก็คือมล.จุดนะครับ ได้แล้วครับมากที่สุดตัวเลขตัวไหนครับ มากที่สุดก็คือ3ลิตรหรือว่า 3,000 มิลลิลิตรครับ นั่นก็คือขวดสีเขียว และน้อยที่สุดก็คือ ตรงไหนเอ่ยขวดสีฟ้าครับ ฉะนั้นเขาเรียกให้จากน้อยไปหามากฉะนั้นขวดสีฟ้าครับ จะน้อยที่สุดเพราะว่าเขาให้เรียงจากน้อยนะ เราได้น้อยอยู่ตรงนี้นะครับ และขวดที่มากที่สุดก็คือขวดสีเขียว ฉะนั้น อยู่ตรงกลางก็คือขวดสีแดงนะครับ ง่ายๆเลยเห็นไหม เสร็จแล้วครับสำหรับหน้าที่125ครับ